เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเออดูน้องคิมโอ้โห Happy birthday ค่ะ
ตามงาม
โอ้ ยนะคะ Happy birthday คุณป้าแป้นนะคะ น่ารักมากเลยนะคะอ่ะเด็กๆถือเทียนหน่อยค่ะ เดี๋ยวนะคะจุดเทียนก่อน
ถือเทียน
เดี๋ยวแม่จุดให้
ถือเทียนนะไม่ได้ถือไม่ได้ถือเค้ก
นี่แหละเค้ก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 
ถือแต่เทียน
เค้กก็เท่เกิน
เค้กกล้วยหอมเหรอ
อ่า
เจ้าป่ากล้วยธรรมชาตินะครับน้อง เรียบร้อย เป่าเลย
เวท
ไม่มาแน
มาตรงนี้มาตรง่นี้ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเกมอ่ะหนึ่งเกมหนึ่งสองสามอ่ะ
Happy
Happy birthday to you
Happy
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ้าว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะอีกครั้งหนึ่ง Happy birthday to you ปับปับ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เดี๋ยวอย่าเพิ่งลูก เดี๋ยวให้คุณป้าแป้นอวยพรก่อนนะคะ ก็ขอให้คุณป้าแป้นนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ คุณป้าจ๋าคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะ รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบคุณสำหรับอาหารตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไอต้าเป่าเค้กแทนคุณป้า เย่ปรบมือแล้ว เย่น้องคิมดีใจก่อนน้องคิมดีใจก่อน
ควันไล่ยุง
เย่ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปดูเด็กๆทานผลไม้กันนะคะ
แบบนี้เอาออกเลย
ฮัลโหล
ทานเค้กป้าแป้นจ้า ก็อร่อยจังเลยโอ้โหโอ้รักเค้กรักเค้กเออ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 รุนแรงนะคะ อ่าขอบคุณคุณป้านะคะที่เลี้ยงอาหารเด็กๆหนึ่งพันคะแนน เย่เย่เดี๋ยวจะไปป้อนน้องดาวเรืองด้วยนะคะ ลินลินแล้วก็โดโดนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะไปป้อนเด็กๆนะคะ ขอบคุณคุณป้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ ได้ทานทุกเชือกนะคะ เดี๋ยวเราเอากล้วยไปให้น้องดาวเรืองนะถือมาเลยเด็กๆ ขอให้คุณป้าแป้นมีความสุขมากๆนะคะนะคะแม่ควานรักนะคะและคิดถึงเสมอนะคะ ขอบคุณนะคะ ดีใจมากๆเลยที่คุณป้าคิดถึงครอบครัวของแม่ควานนะคะ Happy Birthday ค่ะ Happy Birthday ย้อนหลังนะคะ วันที่ สิบหก มีนานะคะ โอ้ตัวอะไรเนี่ย
เอเลี่ยนช้างเผือก
ก้านถอยมาอีก
รู้จักควานรู้จักรู้จักควานกล้านะ
โอ้โห พี่ๆเยอะ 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 โอ้โห มีคนอยากป้อนน้องดาวเรืองนะคะ แต่ว่าดูสภาพนาง
ช้างเผือก
ไอ้กาเขา
เอาช้างเผือกนะคะ ทาแป้งพม่า
น่ารักตะมุตะมิกันหน่อย
ทาแป้งพม่านะคะทาแป้งพม่า
เขาเรียกสปาโคลน
สบาย
อ่ะเหรอสปาโครนใช่ไหมโอ้โหพี่ๆเขารัก พี่ๆเขารัก
รู้จักควานกล้าหาเดินเลย
โอเคค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรอวยชัยให้คุณป้าแป้นนะคะเนื่องในวันคล้ายวันเกิด สิบหก มีนานะคะ ก็ขอให้คุณป้ามีความสุขมากๆนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เป็นร่มโพร่มไทรของครอบครัวน้องครีมตลอดไปค่ะคุณป้าจ๋าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายแล้วเด็กๆ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เบียบโลยิงโล